วันนี้เนี่ย เรื่องรอกเรื่องคันก็ทำไปบ่อยแล้ว
ครับ
วันนี้มาทำ Angler Tackle เรื่องของเหยื่อตัวนี้กัน B นี่เหยื่อของอะไร
เหยื่อของ North Craft ครับผม
North Craft
ครับ
North Craft นี่จัดจำหน่ายโดยบริษัท
ณ ปัจจุบันจำหน่ายโดยบริษัท rapala วี เอ็ม ซี ประเทศไทยครับ
rapala วี เอ็ม ซี ประเทศไทยเห็นหน้า B นี่ก็ต้องเข้าใจ
<laughs> ครับผม
และที่ยืนองค์ประกอบข้างๆนี่ เอ็กซูก้า เป็นเจ้าของสถานที่พูดดังๆหน่อยไมค์อยู่ไกล <laughs> นะคือเป็นเจ้าของสถานที่วันนี้ให้เอาตัว
<laughs>
North Craft ตัวนี้มาลองกับปลาอะไร
ปลาเก๋ายักษ์ครับที่บ่อ
เก๋ายักษ์
ครับผม
ยักษ์ติดนิ้วเลยใช่ไหมเอามือจับปุ๊บยักษ์ติดนิ้วเลย
ใช่ ทะลุนิ้วเลย
<laughs> ไม่ใช่นะครับบีช่วยแนะนำเรื่องของตัวนี้หน่อยว่าสินค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับเหยื่ออ่า North Craft นี่รุ่นอะไรนะ
แอร์ออกครับ
Air Org
ครับ
นะครับ แล้วอันนี้ North Craft ด้วยหรือเปล่า
ครับ
North Craft เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Addition ครับ
อ่าไหนขอดูหน่อยสิอันนี้คือ
มือกระพงบ้านเราไม่พลาดอยู่แล้วตัวนี้
รุ่นอะไรนะ
Addition ครับ
Adoration
ครับ
เก้าสิบ เอฟ
เก้าสิบ F
ครับ
F นี่ก็แปลว่า floating
โทษที
อืม อันนี้แล้วนอกอันนี้ North Craft ยังมีอะไรอีก
ยังมีที่เอาเข้ามามีอีกรุ่นนึงครับ เป็น บี เอ็ม ซี ครับ เป็นเหยื่อ lipless แต่เป็น floating เหมือนกันนะครับ
อ๋อเป็น floating
ครับผม
X ว่ากับปลาเก๋าอันไหน
อืมผมผมว่า Air Ox
Air Org
ยังชอบ Air Ox มากกว่า
อ่าอย่างนี้เราจะลองลุ้นกันจาก Air Org ก่อน
ครับ
B ไหนเอางี้เรื่อง Air Org พูดให้ชัดมันมายังไงมันไปยังไงตัวนี้
อ่า แอร์ออกเนี่ย ผมคิดว่านักตกปลามือกระพงหรือมือบ่อ หรือมือธรรมชาติบ้านเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วฮะตัวนี้มีมีเข้ามานานแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ตอนนี้ rapala เป็นเป็นผู้นำเข้ามา
ครับ
จำหน่ายนะครับ ข้อดีที่บริษัท rapala นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยอย่างแรกคือถูก
ถูกลง
ถูกลงเยอะมากครับราคาไม่ถึงสี่ร้อยบาทนะครับ
ถูกลงอืม ฮะ
ไม่ถึงสี่ร้อยครับราคาตั้งอยู่สามร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้โห แบงค์ห้าร้อยใบเดียว
ไม่ถึงครับ
มีเงินทอน
ทอนแน่นอนครับ
ทอนแบงค์ร้อยกลับมา
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
จะมีสามขนาดนะครับ
อืมก็คือจะมีห้าสิบแปด
ครับห้าสิบแปดเล็กสุด
เล็กสุดคือห้าเซนแปด
ครับผม
แล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดสิบ ครับผม
เจ็ดสิบนี่ก็คือเจ็ดเซน
ใช่ครับ
แล้วก็ใหญ่สุดของเขาคือ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าอ๋อห้าสิบแปดกับแปดสิบห้าอย่าจำสับสน
ครับ ครับห้าสิบแปดนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
แล้ว
อืม
แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้มีขนาด
อันนี้เก้าอ่าอันนี้มีขนาดอะไรบ้าง
ตัวนี้ ตัวนี้ที่นำเข้ามาเป็นเป็นเก้า เก้า เก้าเซนครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยครับ แต่จริงๆ
floating
ใช่ floating ครับผม
floating เก้าเซนนะครับอ่ามาดูที่ออกนี่เหมือนเดิมออกนี่มีทั้งลอยทั้งจมหรือเปล่า
มีสาม สามรุ่นเลยครับ
สามรุ่นนี่คือ
ก็มี Type F Type เอส แอล เอ็ม แล้วก็ Type S ครับ
F นี่คือ floating แน่นอน
floating แน่นอนครับ
เอส แอล เอ็ม ล่ะ
เอส แอล เอ็ม เป็น slalom ครับ
slalom ออกกว้างกว้าง
เวลาใช่ครับ สายกว้างๆครับ
กว้างกว้างแล้วก็จะเป็น
ครับ
sinking
sinking ใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวรอดูฤทธิ์เดชของไอ้นี่นะไม่ใช่ของไอ้นี่ฤทธิ์เดชของนี่นะครับแล้วก็ปลาของ เอ็กซูก้าว่าจะสนองกับเจ้าตัวนี้ยังไง
ครับ
ลองดูครับ
เข้าหลุมทีว่า
เฮ้ย <laughs> ได้ไซส์ได้ไซส์โอ้ย ตัวนี้หลายโลเนี่ย
มีไซส์ด้วยครับ
ตัวนี้ประมาณสามโลสามโลโห เต็มคำเลย
เปอร์มีไหม
gripper นี่
สี่โลกว่าตัวนี้
สี่โลเลยเหรอสี่โลกว่า
สี่โลกว่า
ได้ เต็มปากเต็มคำอ๋ออ๋ออ๋อ
เรียบร้อยแอร์ออก
ครับผม
โอ้โหอ่ะเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำ
อันนี้เป็นเหยื่อ Addition นะครับ เก้าสิบ เอฟ ของ North Craft นะครับ ครับเป็น geecrack นะครับ
เฮ้ยยายายา
ว่าจะกัดขนาดไหนอ่ะ
เหยื่อก็ดีคันก็ดีแล้วก็ผลงานก็ต้องดีอ้าวไปซะแล้วผลงานดีได้กิ่งไม้แทนครับ แล้วตอนนี้แอร์ออกเนี่ยมันเดินในตลาดตอนนี้มีหาได้ทุกที่
ทุกที่ครับ แต่คงต้องรีบอะครับ
อืม
เพราะว่าเท่าไหร่ก็หมดอะครับ
เอามันมันค่อนข้างจะสินค้าเดินไว
เดินไวมากๆครับ ราคาไม่แพงด้วย
นี่วันนี้ วันนี้ที่เราใช้ใช้กันดูเนี่ยผมว่าบีมันเป็นเป็นเหยื่อที่กับเกมเหยื่อปลอมปลาบ่อบ้านเรามันตอบโจทย์
ตอบโจทย์ได้ดีมากฮะ ยิ่งถ้าเป็นพวกบุฟเฟ่บอร์ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับต้องการตีทำระยะไกลๆเนี่ย
อืม อืม ใช่โดย action มันเองนะ
ครับ
ที่เราเห็นมันมันลงเนี่ยมันลักษณะเดียวกับปลาเหยื่อที่เขาให้
ใช่ครับ มันล่อนลงผิวๆลง
มันอ่ามันสไลด์ลงแล้วตอนที่เราเดินมันเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายกับ คล้ายกับปลาเหยื่อที่ที่มันอ่อนแอมากๆมันเดินทางของมันมันแบบมันแกว่งมันส่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหยื่อที่เป็นเป้าหมายง่ายของพวกปลาล่าเหยื่อ
อืมใช่ครับ อืมครับ
อย่างอย่างที่บีกับผมใช้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า จังหวะที่ปลามันคว้าเนี่ย มันปึ๊กแล้วมันไปเลยนะ
ใช่ครับงับเสร็จวิ่งเลยครับ
มันไม่ใช่แบบ อ่านี่คือคือปลามันจับเหยื่อปลาที่อ่อนแอเขาปั๊บมันต้องวิ่งเลย มันไม่เหมือนกับที่มันปลาล่าเหยื่อที่มันไล่เหยื่อแข็งแรงถ้ามันไล่เหยื่อแข็งแรงปุ๊บเนี่ยพอมันมันจะตึกเพื่อให้เหยื่อมันช็อกให้ให้สนิท
อืม
แต่นี่มันเห็นว่านี่อ่อนแอมันปึ๊กแล้วมันวิ่งเลยผมว่าไอเนี่ยไม่วัดก็ติด
ก็เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่ได้นี่ก็คือลงคอเลยนะครับเต็มคำนะครับ
อืม อ้าวก็สนุกสนานนะ บีปะหาปาฏิหาริย์ของมันอีก
<laughs> ได้ครับผม
ผมเชื่อว่าใช้ได้เรื่อยๆอ่ะลองดู
ใช้ได้เรื่อยๆครับ
อุ้ยลอยลอยปั๊มลอยเลย
ก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าดึงเมื่อกี้มันจะเข้ารูนะครับ ปลาเก๋านี่ ไม่ว่าจะบ่อหรือจะทะเลอย่างแรกเหมือนกันกินแล้วกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ ต้องเอามันออกจากบ้าน สิบเมตรออกจากบ้านมาหมดครับพวกนี้จิโกโลเดียว แล้วก็ดูพละกำลัง geecrack หมุนเลยครับ
สองโลกว่าสองโลกว่า ไม่มีชัย
มีผลงานครับ ใช้คันเขามาก็ รู้สึกถูกใจ สงสัยว่ายี่ห้ออะไรถาม Exuka ดู X ตอบว่า geecrack แล้ว geecrack เนี่ยพอดีตรงนี้อยู่กับคุณทัพด้วยนะครับนี่ถ้าคุณเคยเห็นหนังตกปลาเมืองนอกบ่อยๆนี่คือคุณทัพแล้วคุณทัพก็คือผู้นำเข้า geecrack
คัน geecrack ครับ
geecrack เป็นมายังไงทำไมทัพถึงไปเลือกนำเข้ามาจำหน่าย geecrack นี้
ก็ตกปลามาพักใหญ่ครับส่วนมากก็ใช้เวลาอยู่เมืองนอก ก็อยากจะหาคันที่เป็นคู่ชีวิตตัวเองสักคันหนึ่ง
คู่ชีวิตอืม
<laughs> ประมาณนะครับว่า
อืม
ก็เดินทางไปเรื่อยครับจนมาถึงญี่ปุ่นนะครับว่าคันญี่ปุ่นในเทคโนโลยีเขาล้ำหน้า
ครับ
ครับแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนกับพวกโปรญี่ปุ่นบางคนครับก็
อืม
ไปญี่ปุ่นก็ตอนแรกก็ยังไม่กะ geecrack ครับก็ได้คำแนะนำไปเรื่อยเปื่อยจนมาเจอเพื่อนครับถ้าคนได้ดูก็ชื่อทากุซังครับโปรใหญ่ๆนะครับ
อืม ครับ ทากุซังโอ
ก็แนะนำไปแล้วก็พอได้ลองนะครับว่ามันก็ดีจริงก็เป็นคันที่เหนียวเหนียวแล้วก็
้ อืม อืม
sense ดีด้วยครับ
แล้วใช่ใช่อันนี้ยอมรับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองอัดแล้วก็แรงดีดกลับคืนสูงมากเมื่อกี้ถ้าได้เห็น
sense ไวมาก ใช่ครับ
ในภาพที่ผมอัดปลาไปนั้นแรงดีดมันสูงมากแล้วก็ตอนนี้ที่อยู่ในมือของเราสามคนนี่รุ่นอะไรบ้างอ่ะ
ครับ อ๋อที่ผมถือก็เป็นเอ่อ geecrack double dutch เอ่อจะเป็น Modern Bottom Up นะครับเอ่อสิบเอ่อถึงยี่สิบห้าปอนด์ครับเป็น Heavy
สิบยี่ห้าและอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เป็นเอ่อ Spanky นะครับ
สแปงกี้
แปดถึงยี่สิบ
แปดยี่โอ้มีหน้าเลยมันช่วงมันเล้งมันกว้าง
อ่าอันนี้จะจะเล่นเหยื่อปลั๊กดีครับเล่นไว
อ่า ใช่อืมและอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นสิบ ยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ Dusty Mirror จะเป็น Medium Heavy นะครับ ก็
medium heavy
เท่ากันสองคันนี้คันนู้นครับแต่ว่าอันนั้นจะเป็น
อืม
Medium Heavy นี่ก็จะเป็น Heavy ครับ
เมื่อกี้ทดลองใช้แล้ว
ครับ
รู้สึกสนุกนะ
ใช่
อันนี้หาซื้อหรือจัดจำหน่ายยังไง
ก็ดูได้ที่ร้าน Exuka Fishing Club นะครับแล้วก็ที่ที่ผมครับ
เอ็กซ์ ซูก้ามี ที่เว็บไซต์ของ
ของ marcia tackle dot com ครับไม่ต้องออกเลยอย่างนี้
ปลายางนี่อยู่เลยจีแค
ยกขึ้นได้
ตัดเอาไปตัดได้
นี่ว้า เก๋าแท้ๆครับ กับคัน G Crack ปลาปลาเก๋านะหลุมนะครับเมื่อกี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีวัดปึ้ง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 ออกมาเลยครับนี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลายะไอ้นอนย่างนะครับนอนย่างเนี่ยผิวมากครับสำหรับปลาเก๋าเนี่ยสุดยอด
เอาอีกแล้ว geecrack
นี่ครับตกแบบเท็กซัสกับคัน G Crack Walnut ครับสามถึงสิบปอนด์ปลาเก๋าไส้นี่ครับกับกระพงครับ G Crack Walnut ครับสามสิบปอนด์นี่สุดยอดเลย พริ้วเซนนี่สุดยอดสำหรับ เวลาตกเท็กซัส มาถึงปลา
<laughs> ครับแล้วช่วงนี้มีจะไปตกที่ไหนถ่ายที่ไหนอีกป่ะกำหนด
อ๋อช่วงนี้ก็ผมกำลังตื่นเต้นกับการตกปลาที่เมืองไทยอยู่
อ๋อกำลังสนุกกับเก๋าอยู่
การสนุกกับเก๋ากับปลาทั้งหลายอย่างในเมืองไทยเมืองไทยความจริงมีหลายอย่างที่
สน อืม อือฮึ
ให้เราค้นหาแต่ว่าเราเรายังวนเวียนอยู่เล็กๆว่าผมก็ว่าออกไป
อืมอืมอืม
บางที่ที่ผมไม่เคยไปคนอื่นอาจจะเคยไปแล้วผมก็เลยมาสนุกกับตรงนั้นมากกว่าช่วงนี้
อืมอืมอืม อ๋อแล้วผมจะมีหนังใหม่ๆของทัพให้ดูอีกเมื่อไหร่
ก็ช่วงนี้จะพยายามลงเดือนละครั้งสองครั้งครับ
โอเค
มีแน่นอนครับมีแน่นอนแต่ก็เดี๋ยวลงให้ดูใน YouTube ให้ติดตามได้
ก็เพื่อนๆรอชมของทัพนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรคืบหน้าเรามาเล่ามาแจ้งกันให้ฟัง
ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค ครับผม
ครับ
เหยื่อที่ใช้ก็ปลายางสตอมนะฮะจากบ่อปลาเก๋าของนาเอ็กซิก้า บ่อที่กำลังเป็นที่กล่าวขานกันในวงการตกปลานะฮะปลายางสตอม สี่นิ้วครับ เต็มปาก เทคนิคการตกก็กอมาเฉยๆครับกอให้มันเลี่ยหน้าดินมา
วันนี้ก็เอาเหยื่อ North Craft
ครับน็อตครับ
จริงๆก็เลยพร้อมได้คัน geecrack ไปด้วยเลย
โอ้
ตั้งต้นว่าจะทำ North Craft แต่ geecrack มหัศจรรย์ โอ้โห กินกระฉูดรูดลาด หรือว่าปลามันดี
ปลามันแน่นครับปลาที่บ่อ
<laughs> ปลาที่บ่อแน่น
นี่นี่ไซส์อันนี้คือ
อันนี้สี่โลกว่าครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ค้างไซส์อยู่นานแล้ว
สี่โลกว่า
แล้วเป็นไงบ้าง North Craft วันนี้
ก็จริงๆมันพูดยากฮะคือหล่นลงไป action มันทำงานด้วยตัวเองมันก็มันก็กินแล้วครับ
action ทำงานด้วยตัวเองมันก็กินเลย
กินเลยครับมันไหลลงไปมันก็กินแล้วครับ
นี่อย่าบอกว่า G G Crack นี่มันดีดปลามันขึ้นมาเองเลยเปล่า
ก็เซนส์มันดีไงครับ
มัน
<laughs>
กัดกัดเร็ววัดได้เลย
อ่าส่วนตัวนี้นะครับเขาเขาบังคับให้ผมใช้นะครับ ตัวนี้ Addition นะครับ
กัดดีมากใช่ไหม
ก็สามทีครับได้หนึ่งตัวครับ ก็ถือว่ากัดกัดได้ดีมากครับ แต่ว่าเออแบบว่าผมจังหวะวัดผมไม่ค่อยดี ครับผมก็เลยก็เลยไม่อยากโทษเหยื่อครับแต่เหยื่อเขาดีมากครับ ตัวนี้น่าจับตามองตัวหนึ่งเลย
อ่ะก็
สำหรับบ่อผมเนี่ย
Air Off Adoration นะครับกับคัน geecrack วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้การทดสอบวันนี้เป็นที่น่าพอใจ แสงแดดยังมีน้ำยังอุ่นน่าสนุกอยู่มากผมไม่คุยอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมจะไปตกปลาต่อขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ